วันนี้ผมมีนิทานสนุกๆมาฝาก เรื่องโบวี่ผึ้งน้อยจอมขยัน จะสนุกยังไงนั้น เชิญติดตามได้เลยครับ
โบวี่เป็นผึ้งหนุ่มที่เกียจคร้านไม่เหมือนใคร เขาชอบชวนเพื่อนๆที่มีนิสัยคล้ายกันออกไปเล่นตามทุ่งหญ้าดอกไม้ แต่ไม่ค่อยกลับมาพร้อมน้ำหวาน รังของครอบครัวโบวี่จึงเริ่มเล็กลง ขณะที่พ่อแม่ของเขาเริ่มแก่และไม่มีแรงออกหาอาหาร โบวี่ไม่เข้าใจความลำบากของครอบครัวและคิดว่าแค่รังเล็กๆก็เพียงพอ
วันนี้พวกเราสนุกกันจริงๆเลย สุดยอดสุดยอด
วันหนึ่งน้ำหวานที่ครอบครัวเก็บไว้เริ่มหมดไป และไม่มีใครมีแรงออกไปหาเพิ่ม พ่อแม่เตือนโบวี่ว่า
ถ้าเราไม่เก็บน้ำหวานเราอาจไม่มีอาหารอยู่รอดในช่วงฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงนะโบวี่
โบวี่รู้สึกกังวลแต่ก็ยังไม่รู้สึกสนใจที่จะทำอะไร ในวันที่ทุ่งหญ้าดอกไม้เบ่งบาน โบวี่ได้เจอกับอาวี่ผึ้งสาวสวยและขยัน อาวี่เล่าเรื่องรังผึ้งที่มั่นคงใหญ่โตของครอบครัวเธอและน้ำหวานที่เก็บสะสมมากมาย โบวี่เริ่มรู้สึกอิจฉาและได้แรงบันดาลใจใหม่ แต่ยังไม่กล้าตัดสินใจเปลี่ยนแปลง
บ้านของฉันใหญ่โตอบอุ่นและปลอดภัย
อาวี่เห็นโบวี่ขี้เกียจจึงท้าทายให้เขาช่วยหาอาหาร
โบวี่ถ้าเธอสามารถช่วยฉันเก็บน้ำหวานได้ทั้งวัน ฉันจะให้เธอไปเยี่ยมชมรังของฉัน
โบวี่รู้สึกตื่นเต้นเขายอมรับคำท้าและเริ่มวันแรกของการทำงานอย่างจริงจัง โบวี่พบว่าการหาอาหารเหนื่อยมาก แต่เขาก็ได้เรียนรู้เทคนิคจากอาวี่ เขาพยายามจนถึงเย็นและได้น้ำหวานกลับมาหลายหยด เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง เมื่อพ่อแม่เห็นโบวี่กลับบ้านพร้อมน้ำหวาน พวกเขารู้สึกซาบซึ้งใจโบวี่เริ่มตระหนักถึงความสุขของการช่วยเหลือครอบครัวและความสำคัญของรังผึ้งที่มั่นคง พ่อครับแม่ครับ วันนี้ผมเอาน้ำหวานมาฝากเยอะมากเลยครับ โบวี่และอวีร่วมกันสร้างรังใหม่ที่มั่นคงและใหญ่ขึ้น ครอบครัวของโบวี่สามารถสะสมน้ำหวานได้มากขึ้น โบวี่ไม่เคยรู้สึกภูมิใจเท่านี้มาก่อน
ดูสิไอวี่ บ้านของเรามีน้ำหวานเยอะมั่นคงปลอดภัย ผมมีความสุขจังเลย
เมื่อรังใหม่ของโบวี่ใหญ่โตและงดงาม ผึ้งตัวอื่นๆในป่าเริ่มชื่นชมในความขยันและมุ่งมั่นของเขา โบวี่เริ่มกลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผึ้งตัวอื่นๆ ในที่สุดฤดูฝนก็มาถึง แต่ครอบครัวของโบวี่ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป พวกเขามีน้ำหวานสำรองเพียงพอและรังที่อบอุ่นมั่นคง ทุกคนสามารถอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พ่อแม่ของโบวี่ภูมิใจในตัวเขามากโบวี่ไม่ใช่ผึ้งหนุ่มที่เกียจคร้านอีกต่อไป เขากลายเป็นผึ้งที่ขยันขันแข็งและเป็นตัวอย่างที่ดี เรื่องราวของโบวี่และอาวี่กลายเป็นตำนานในป่าเพื่อสอนผึ้งรุ่นใหม่ว่า ความขยันหมั่นเพียรจะนำพาความสุขและความสำเร็จมาสู่ทุกคน